ตอนนั้นพอได้รู้ว่าไปเนี่ยทางบ้านเป็นไงบ้างฮะอาจารย์
คือได้พอรู้ได้ไปเนี่ยนะมาเรียนเนี่ยก็
คุณพ่อคุณแม่ยังอยู่
ยังอยู่ยังมีชีวิตอยู่พอรู้ว่าได้ไปก็ไปบอกว่า ยอเนี่ยอาจารย์นาอิมเรียกพบนะว่าเนี่ยทุนมาละจะได้ไปไหมแล้วก็ต้องตัดสินใจเลยแต่ว่ามาบอกกับยอก่อนยอจะว่ายังไง
อืม
ยอก็ถามว่าจะเรียนได้หรือเปล่าล่ะ
อืม
ว่าเรียนได้แล้วก็ยอจะให้ไปได้หรือเปล่าล่ะ
อืม
ยอก็บอกว่าก็เห็นอยู่นะบ้านเราเป็นอย่างนี้
คือเรื่องกังวลเรื่องตังค์อะนะ
นะ กังวลเรื่องที่จะไปเนี่ยแหละ
อืม
ครูบอกเขาว่ายังไงรู้ไหม พอจะไปพี่ชายคนที่ต่อจากครูเลยติดกันเลยเนี่ยแต่ตอนนี้ก็เสียชีวิตแล้วนะเขาก็เรียกคุยว่าเนี่ย มึงจะไปเหรอ เราถามอย่างนั้นเลยนะเราพูดกันพี่น้องอ่ะนั่นแหละมึงจะไปเหรอ
อืม
ยอเราก็ดูสิแก่แล้วนะเราก็รู้สภาพอ่ะไม่ไหวนะเหมาะก็แก่ละครูก็บอกว่าทั้งหมดนั่นเป็นเรื่องของอัลลอฮ์นะ
อืม อืม อืม
ทั้งหมดเป็นเรื่องของอัลลอฮ์ถ้าหากว่าเนี่ยณเวลาเนี่ยมันเป็นโอกาสของครู
อืม
นะดูจะเหมือนกับเห็นแก่ตัวณเวลานั้นเนี่ยนะแต่เวลาเรียนของกูเนี่ยมาถึงเนี่ย
อืม อืม
กูก็ขอไปก่อนก็แล้วกัน
อืม
มึงตัดสินใจมึงคิดได้อย่างนั้นเนี่ยอ่ะถ้ามึงคิดได้อย่างนี้มึงไป พี่ชายคนนี้เขาก็ห่วงคือเขาจะมีความรู้สึกมากๆแหละคนในคนก่อนๆเนี่ยว่าเจ็บไข้ตายเป็นเนี่ยมันเป็นเรื่อง
มันเรื่องใหญ่สำคัญ
สำคัญมันเป็นเรื่องใหญ่เราต้องอยู่ต้องดูแลนะ
อืม
และในที่สุด ก็ไม่เป็นไรตั้งสติก็เขียนจดหมาย ไม่เป็นไรนะ เราก็รู้แล้วก็ถือว่าอัลลอฮ์กำหนดนะ
อืม
ดูแลกันมาก็ได้แค่นี้เดี๋ยวอาคิเราะห์เดี๋ยวเจอกันจะทำหน้าที่ให้ดีก็บอกพี่ๆว่าเหลือย่ออีกคนนึง
อืม จากกันอืม อืม
ช่วยกันดูแลนะอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวกลับไปคงได้เจอ
อืม อืม
จดหมายฉบับนั้นที่เอามาที่เขียนฝากฝัง พรรณนาต่างๆมาว่าเรารู้หมดแล้วเรื่องอะไรแต่เรื่องอะไรเนี่ยนะ เอามาให้บางที่เป็นไปรษณีย์เนี่ยนะที่อยู่ที่บึงเตยเนี่ยเอามาให้จดหมายฉบับนั้นที่มาถึงเนี่ยนะ เอามาถึงวันที่